สวัสดีครับดีเจมาครับนี่นำสถานตรวจเช็คซ่อมตู้เย็น HITACHI No Frost สองประตูนะครับ มีปัญหาไม่เย็นหรือว่าเย็นน้อยนะครับก่อนหน้านี้ โอเคมาดูกัน HITACHI นะครับ เป็นตู้ มีสติกเกอร์ประหยัดไฟเบอร์ห้านะครับ HITACHI รุ่น อาร์ แซด สี่ศูนย์ศูนย์ อี เอ็กซ์ นะครับขนาดก็ สิบสี่จุดสี่ คิว นะครับ หน่วยลิตรก็ สี่ร้อยแปด นะครับ โอเคมาดูอาการก่อน ก็คืออาการแรกนี่คือนี่ขอบยางปิดไม่สนิทนะครับ ตัวนี้ลูกค้าซื้อขอบยางมาเปลี่ยนเองนะ โอ้อันนี้มีติดกาวไว้ด้วย เนี่ย ดูประตูมันตกเลย จริงๆกดเข้าก็เข้าสนิทแล้วนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ ไม่สนิทก็ต้อง เวลาตู้เย็นเย็นแล้วก็เอา ต้องเอา เชือกรัดแล้วก็ราดน้ำร้อนนะครับให้ประตูแนบสนิทประมาณนี้ ให้ยางคลายตัว โอเค การไม่เย็นนั่นเองเดี๋ยว เป็นรุ่นนี้นะครับ กระแสแอมป์นี่ หนึ่งจุดสอง แอมป์นะครับ ที่เพจ โอเคมาดูด้านหลัง โอเคหมุนด้านหลังนั่นจะมีวงจรไฟฟ้านะอยู่ด้านหลัง เป็นบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์นะครับ คอมเพรสเซอร์ก็เบอร์นี้นะครับ HITACHI เอฟ แอล หนึ่งสอง ห้าเจ็ด เอส ที นะครับ นี่นะ สารทำความเย็นก็ เอช เอฟ ซี หนึ่งสาม สี่ เอ นะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะมีกล่องนะเมื่อกี้แกะกล่องมาแล้วตัวนี้จะมีน็อตหกแฉกด้วยนะครับ นี่ครับท่านก็แกะ บอร์ดนะตัวนี้เป็นบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มีหม้อแปลง มี bridge rectifier นะครับแล้วก็ ไอ ซี regulate เจ็ดแปดหนึ่งสองนะครับ regulate ไฟสิบสองโวลต์ โอเค แล้วก็รุ่นนี้จะมี คาบาด้วยนะ แคปรันนะครับ สามไมโครสี่ร้อยสี่สิบโวลต์นะครับตัวนี้ เป็น อะไร เหมือน power factor นะครับ L กับ C เดี๋ยวจับกระแสดูก่อนครับว่า ได้ตามเพจไหมนะครับ การทำงาน เสียบปลั๊กแป๊บนึง เสียบปลั๊กแล้ว โอเค ความเดินฮะ สตาร์ทแล้ว กระแส ศูนย์จุดหกสาม นะครับ แต่ว่า ท่อไฮตัวนี้นะครับ ไม่ร้อนนะครับ เป็นไปได้สองอย่างตันในระบบนะครับ เนี่ย กระแส ศูนย์จุดห้าสอง นะครับ หรือว่าคอมไม่มีแรงอัดก็เป็นไปได้หมดครับ แต่ไงลองทำระบบน้ำยาดูก่อน หรือว่า โอเค ไฟติดนะครับ โอเค ลองแป๊บเดียวนะครับ มีเสียงเดือดๆในช่องฟิต เดี๋ยวต้องนี่กัน เดี๋ยวลอง ปล่อยน้ำยาออกนะครับ เดี๋ยวแว็ก เดี๋ยวเชื่อม วาล์วบริการจุดนี้นะฮะ ใส่ซ้อนใส่อะไร แล้วก็แวคคัม เติมน้ำยาใหม่ดูนะครับ เดี๋ยว ลองปล่อยก่อน ทีก็อาจจะมีความชื้นในระบบนะครับ น้ำยามีนะครับ แต่ว่าตรงนี้ไม่ร้อนท่อไฮไม่ร้อน ถ้าทำแล้วไม่หายก็แผงด้านหลังแผง ที่เป็นเหล็กชุบซิงค์ด้านในรั่วซึมก็มีนะครับของ HITACHI หรือเอ้นี่รั่ว ตัวนี้ก็ไม่ขาดนะ ตัวนี้ท่อหดนี่ก็ดีนะครับ โอเค เดี๋ยวดำเนินการก่อนครับไม่สะดวกมือเดียว ปล่อยน้ำยาแล้วยังมีเสียงเดือดของน้ำยาอยู่เลยครับ ในตู้นะครับ โอเคอย่างนี้ต้อง เชื่อมตรงนี้ด้วยแล้วนะครับ ตรง strainer dryer ด้วยนะฮะต้องเอา โอ้เดี๋ยวผมต้องตัดออก ตัดออกแล้วก็เชื่อมใส่สอนตัวนี้นะครับ เพราะว่าต้องการ vacuum ทั้ง low ทั้ง high นะครับ ไล่อากาศเสียงเหมือน ระบบ ตันความชื้นในระบบครับประตูปิดไม่สนิทบางที ค่อยเชื่อมนะครับ โอเค ก็เชื่อมสอนตัวนี้นะวาล์วบริการ ตัวนี้วัด ไฮนะครับ สองตัวเลย ความร้อนก็เชื่อม จะได้วัดทั้งโลทั้งไฮเลยนะครับ โอเคเชื่อมหรือปกี้เสร็จก็รอให้เย็นฮะใส่น้ำชุบหน่อย ใส่หัวสอนเข้าไปนะฮะ แล้วก็หมุนเข้าไปให้แน่นนะฮะ ค่อยหมุน เหมือนกัน ใส่ทั้งโลทั้งไฮเลยนะครับ บางอาการ กลัวตันในระบบนะครับ ก็แว็กเหมือนระบบบริษัทเขาทำมานะครับ แอร์ก็เหมือนกันนะครับ โอเคตัวท่อไฮนะครับใช่ไหมก็จะใส่ตัว stop valve นะครับ เวลาออกจะได้ไม่ต้องถอดปลั๊กตู้เย็นนะครับ โอเคมาใส่เกจ โอเคครับ เปลี่ยนเกจวัดน้ำยานะไมครอนเกจนะครับ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินเข้าโลนะครับโล สีแดงเข้าไฮนะครับ นี่ไปก่อนเดี๋ยวค่อยหมุนค่อยดันเข้าล็อกนะครับ โอเคประมาณนี้ไปก่อน เปิดเกจนะครับ โลไฮ โอเคแล้วก็สีเหลือง สีเหลืองเข้าแวคคัมนะครับ โอเคแล้วก็เสียบปลั๊ก ตู้สูญญากาศนะครับ โอเคดูว่าเปิดเกจสุด โอเคแวคคัมสักสิบห้านาทียี่สิบนาทีนะครับ โอเค ลืมไม่ได้ครับต้อง ต้องเปิด หมุนออนเข้าไปด้วยนะเปิด เสร็จแล้ว ฝั่งนี้ไม่ต้องครับ ฝั่งไฮต้องหมุนนะครับใส่สต็อปวาล์ว อ่ะโอเคครับแล้วก็ ปิดเกตนะครับ โอเคโลแล้วก็ไฮนะปิดทั้งสองเกตแล้วนะ โอเค แล้วก็ไปถอดปลั๊กไปครับนะ ใส่ไปใส่มาเลยนะครับแล้วก็ใส่ สายเหลืองนะครับ เข้า โหลดถังน้ำยานะครับ เปิดน้ำยานะครับ ปล่อย ไล่อากาศนะครับ โอเค น้ำยาเข้าระบบนะครับ โอเค ปิด เกจไฮปิดไว้นะครับ น่าจะแปดสิบเก้าสิบแล้วครับ ก็รอจนกว่าน้ำยาจะหยุดไหลนะครับเข้า ระบบ เต็มในระบบนั่นเอง โอเค เก้าสิบ พี ไอ นะเลยดูเฮ้ยไม่ใช่ ปล่อยน้ำยาเข้าระบบแล้ว อันนี้ก็เตรียมจับกระแสเสียบปลั๊กอีกทีนะ รันเครื่องนะครับ ศูนย์จุดแปดแปดรอแป๊บนึงนะครับ รอคอม รอรีเลย์ออนนะครับ ตกหนักเลยนะฝนเนี่ย
อืม คือตอน นี่ตอนที่เราก่อนอัดนี่คือน้ำยามันพองไหม
นะครับ
ไอ้พวกน้ำยงน้ำยา
ปล่อยน้ำยาออกครับพี่
อ่อนเนี้ย
ครับปล่อยออกครับต้องปล่อยออกถึงจะเชื่อมได้ครับ
อ๋อ อ๋อแต่เราไม่รู้ใช่ไหมว่ามัน
ใช่ กระแสที่เพจมันบอกว่าศูนย์หนึ่งจุดสองแอมป์ครับ
อืม
นี่เติมไปแล้ว ศูนย์จุดแปด ตอนนี้เหลือดูดก็ประมาณสิบนะครับ จากเก้าสิบเมื่อกี้ โอเคน่าจะประมาณนี้ละ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับ พอมันเย็นสักพักก็จะอัดขึ้นไปที่หนึ่งแอมป์
อืม
พี่หาหาอะไรดันเชือกเชือกผูกไอ้
ได้ได้ ได้ได้
ประตูนะ
อ่า
โอเคตอนนี้ไฮก็ อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบพอดีเลยนะครับ แล้วก็เหลือดูดก็สิบ พี ไอ นะครับ อุ้ย ทำไมลืมปิดเกจหรือเปล่าปิดเกจแล้วไงโอเค นึกว่าลืมปิดไอ้ถังน้ำยา งานเข้าอ่ะกระแสโอเคครับ ศูนย์จุดแปด เหลือดูดก็สิบนะครับ เปิดเปิดที่มีน้ำยาค้างหน่อยๆเติมไป อันนี้ก็ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบหน่อยๆนะครับความร้อน สำคัญคือท่อ ท่อตรงนี้ต้องร้อนนะครับก่อนหน้านี้มันไม่ร้อน
เชือก
โอเคอุ่นๆนะครับไม่ร้อนมาก ด้านหลัง อ๋อด้านหลังมีร้อนนะตรงนี้ ด้านข้างซ้ายข้างขวาร้อนนะครับตรงนี้ ด้านข้างไม่ร้อนนะแต่แผงจะอยู่ตรงนี้มั้ง แล้วแต่เขาวางแผงนะครับ อืมด้านข้างมีหน่อยๆ ฝั่งนี้เริ่มร้อนฝั่ง ซ้ายนะครับ ฝั่งนี้ยัง ก็ดูที่ กระแสแอมป์นะครับแล้วก็ความร้อน คงไม่เกินสองร้อยก็ใช้ได้นะครับ อืม ยังไง เนื้อไดเออร์ก็ร้อนอยู่นะร้อนๆอยู่อุ่นๆ โอเคเดี๋ยวรอวัดความเย็นดูทีนะครับสำคัญนั่นคือต้องวัดเทอร์โมมิเตอร์นะครับในช่องฟิตนะครับ อันนี้ กำลังลงอยู่นะยี่สิบเจ็ดจุดสามอยู่นะครับ โอเคต้องใช้เวลาสักพักนะครับ โอเคตอนนี้เหลือประมาณห้า ห้าหรือสิบ พี ไอ นะครับ ความร้อนก็ประมาณร้อยเจ็ดสิบ เฮ้ยร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบห้าได้นะ โดยประมาณ กระแส ศูนย์จุดเจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ โอเครอดูสักพักครับ ความเย็นเริ่มลงนะ ยี่สิบสามจุดแปด นะครับ โอเคครับยังไงคงต้องรอสักพักนะครับ ต้องรอตู้เย็นเย็นจะติดลบนั่นแหละครับ อ่ะโอเคครับทีนี้ก็ ลองอยู่นานนะครับจน ความเย็น ตู้เย็นติดลบสองแล้วนะครับ ถ้าจะลบสิบแปดนี่ต้องรอนานอยู่ก็สรุปแผงนะครับด้านหลังนี่จะร้อนนะครับ ด้านข้างฝั่งนี้ไม่ไม่ไม่ร้อนนะแผงนี้มี แต่จะมีด้านนี้ ฝั่งนี้จะมีแผงระบายความร้อนฝั่งขวาไอ้ฝั่งซ้ายนะอยู่ด้านหลัง โอเคมาดูความร้อนนะครับ อืมอยู่ที่ ห้าสิบหกสิบ ประมาณร้อยเจ็ดสิบนะ น้ำยาระดูดก็ศูนย์นะครับ หรือว่าติดลบนั่นเองลบ อืม ระดูดศูนย์จากสิบกระแสแอม อ่า อ่าศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหกศูนย์นะครับ โอเค ไปก็เอา โอเค น้ำยาออกนะครับ ก็เช็คด้วย มีน้ำยาซึมออกไหมนะครับ เช็ครอยช่องรอยเชื่อมนะครับ ไม่มีนะฮะก็ ปิดไปนะครับต่อไปก็ ตัวเกจไฮนะครับก็ หมุนออฟนะครับ ออฟไม่สุดแล้วก็ปล่อย ลองปล่อยแรงดันดูนะครับ ดูว่าแรงดันที่ค้างในสายออกหมดไหมนะครับ อ่า โอเคจะมีแรงดันค้างในสายอยู่นะครับ จะได้ไม่ต้องถอดปลั๊กนะครับ โอเค อืม ก็เทสตรงนี้ด้วย โอเคว่าวาล์วท่อหายเราไม่มีรั่วมีซึมนะครับ นะครับ ฝาไปครับ อืมอืม ตรงนี้จะมีแรงดันค้างอยู่นะครับเดี๋ยวก็ค่อยปล่อยออก โอเคเรียบร้อย ก็เดี๋ยวประกอบนะครับ ขาดไม่ได้ก็คือนี่ ชั้นใส่ชั้นแล้วก็ยึดแผงนะครับ โอเคส่วนท่อนี่ต้องงอลงนิดนึงนะครับ ตอนนี้จะติดกล่องนะครับต้องงอลง ตรง strainer dryer นะครับ นี่ก็ใส่ไอ้นี่ ถาดน้ำทิ้งนะครับ โอเคก็ยึดเกียร์ปล่อยนี่นะ แผงตัวนี้เข้าล็อกนะครับ ใส่เกียร์ปล่อยตัวนี้เพิ่มใหม่อีกตัวหนึ่งครับมีเหลืออยู่ เห็นหล่นนี่ไอตัวหกแฉกนี้เอาออกนะครับ นี่ถ้ามันมีไขควงอยู่แต่ไม่ได้ใส่เพื่อ ใครจะซ่อมอะไรจะได้ง่ายนะเป็นไขควงสี่แฉกหมดเลยทั้งสามตัวนะครับ โอเค น่าจะผ่านแล้วล่ะ โอเคลบ สองจุดสี่ องศาครับ โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะฮะยังไงช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมงาน